สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InMyGame Channel กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Gundam Evolution พร้อมกับแขกรับเชิญก็คือน้องชายของผมเองชื่อกระปู
พี่ไม่ไม่ใช่พี่โอ้โหพี่พี่ก็
อ้าว
ชื่อชื่อชื่อเซนพี่ชื่อเซนชื่อเซน
โอเค ชื่อเซนนะครับผม มีมีมีช่องมีช่องฝากไหมอ่ะ
อ๋อ ผมทำช่อง OnlyFans ชื่อ InMyGame นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ
ไอ้เหี้ย เออนี่ก็จะเป็นเกมแรกที่เอ่อเซนเขามาเล่นนะครับผมก็
ใช่
เพิ่งโหลดมาเลย แล้วก็ยังเล่นไม่เป็น
ใช่พี่
ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยกันครับผมอยู่ครบ
ครับวันนี้ก็ขอกบจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ทุย
อ๋อ
โอ้ยังไม่ได้เริ่มเลยจบแล้วเหรอ
มาถึงยังไม่ได้เริ่มเล่นเกมเหรอ
ยังเนี่ย มันรอรอรอคิวแป๊บหนึ่ง
แสดงว่าคนเล่นน้อย
มันไม่น้อยแต่คือเองดูเวลาด้วย ตอนนี้มันเวลากี่โมงอะ ตีหนึ่ง
มันบ่ายสองพี่
ไปสองเลยวะ
บ่ายสอง
ตีหนึ่งสี่สิบห้าไม่ใช่
บ่ายสอง
เองไปดูนาฬิกาประเทศไหน
ดูนาฬิกาเนแปน
เครียดเลย
มาถึงเครียดกับเกม
มันเครียดกับเองเนี่ย <laughs> โอ้ เอาวะมามาแล้ว
อันนี้มันด่านอะไรวะพี่ไม่เคยเล่น
เอ่อ
เออเหนื่อยตัวกลัว
ถ้าในด่านนี้ในเนื้อเรื่องของอนิเมะกันดั้มภาคภาคไหนก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่ฝั่งนู้นเขามีแบบว่าภาพขยับได้ด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่แสดงว่าเขาน่าจะเล่นปลดล็อกไปเยอะแหละ
เหี้ย เฮ้ยเขาเล่นเป็นแน่เลย เอ้ยแต่ไปกลัวแล้วผมเล่นวาวเอ้ยไม่ใช่ว่า <laughs> ผมเล่นโอเวอร์วอตผมเล่นดีว่ายังยังเก่งเลยเกมไอ้แบบนี้ทำไมผมจะเล่นไม่ได้วะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูมันยากไง
ไปถึง ไปถึงรอดูเกม
เอ้ยจูเรามาเรามาจอยในระหว่างแมตช์วะ
ใช่เหรอ
อันนี้ใช่ใช่
อ๋อชิบหายแล้ว
อันนี้ อ่า
เฮ้ยมี
อันนี้จะจบจะจบเร็วกว่าปกติหน่อยเพราะว่าเราเข้าไปยิง
กันดั้ม อ๋อ
ยิงแป๊บหนึ่งมันก็จบแล้ว สำหรับตอนนี้มันจะเป็นให้เราเลือกตัวละครแล้วก็
อ๋อ
area ที่เราจะเกิด
เอา เอาพี่มีคนแย่งตัวผมเยดโด
อ่าแล้วเล่นตัวไหนเลือกมา
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ต้องเท่ต้องเท่ แล้วผมผมไปเลือกเข้าตรงไหนไม่รู้เอมั้ง ก็เริ่มเลย
มันมีมันมีจุดเกิดแค่เดียว ไหน
เออ เออ
เดี๋ยว <laughs> เซนจู
เฮ้ยเรื่องผมเรื่องผมมีพันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวนี้เล่นไงวะเนี่ยอ๋อตัวนี้ต้องตีใกล้
เออตัวตีใกล้เล่นยากนะ ส่วนใหญ่ก็เขาจะคลิก
เฮ้ยตัวนี้แดดแดดได้สาม
เขาจะคลิกขวาชาร์จไว้อะแล้วก็ move เข้าไปตีตีชุดหนึ่งแล้วก็ออก แต่ว่าชื่อตัวละครนี้เนี่ยเครียดนะ
ฮะ
<laughs> เครียดนะ
<laughs>
ชื่อตัวละครเนี่ย
เท่เหรอพี่
เด่นหลามาแต่ไกล
กดอะไรวะ skill E
คลิกขวา E กระโดด
อ๋อกระโดด
E E จะเป็นการพุ่งไป
ขวาเอาที่ขวาชาร์จ
ใช่
บุ้ม
ส่วน skill F จะเป็นการปักดาบลงพื้นมั้งกระแทกพื้น ลองเล่นดูพี่เห็นคนอื่นเขาเล่นโหดโหดมากตัวนี้
อ๋อเนี่ย รออะไรมา ผมเองพี่ กดชิปปิ้ง
เฮ้ยอันนี้เหรอเฮ้ยโอ้โห จูจู
รออะไรพี่รออะไรอ่ะ ไอ้
เอาเลยเหรอ
พี่พี่
<laughs> อุ้ยเยอะเกิน อ่ะ
อุ้ยพี่เราตายห่ากันหมดเลย
ก็ไงก็เองพาบุกก็ไปซะ
<laughs> ก็ไม่รู้เล่นไงอ่ะ แล้วแต่ไปกลัวแล้วผมเล่นว่าเอ้ยไม่ใช่ว่า <laughs> ผมเล่นโอเวอร์วอตผมเล่นดีว่ายังยังเก่งเลยยังเก่งเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ยนี่ขึ้นบนเอาขึ้นไม่ได้ด้วยยิดโด อุ้ยอุ้ยเออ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  เชี่ยวจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยผมผมผมรอเก็บเลือดก่อน
โอเค ไหนไหน เลือดเต็มเองจะรอเก็บอะไรวะ
เออว่ะ
ไปไปฮิวให้เนี่ยเอาใส่ปักไว้แล้ว
รออะไรรออะไร
เองต้องเป็นตัวแทงว่ะ จูสายหลุดจูสายหลุด
มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยพี่พี่พี่ผมผมจะตายพี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่
พี่
พี่ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
พี่ พี่ผมจะตายพี่ พี่จะตาย
ไม่ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวอยู่ฮิวอยู่ดูเลือด
พี่ผมจะตาย อ๋อพี่อยู่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่พี่ไม่ไม่พี่ผมโดนดึงพี่พี่ผมจะตายผมจะแหละ
เออ พี่ไปแล้ว เราหลบนี้ปะเราหลบตรงนี้ปะ
โอเค เอาดิรออะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่
เฮ้ยตรงนี้มีฮิว
นี่นี่นี่พี่วางพี่วางป้อมไว้ตรงฮิวไม่ให้มันเอา
ไหน
ถ้าเกิดเรายิงไม่ไหวเราหลบมาฮิวตรงนี้โอเคปะ เดี๋ยวพี่จะฮิวให้เองไง
โอเคพี่
พี่เชื่อมเชื่อมเชื่อมสายน้ำมันไว้แล้ว
เชิมสวย
สายสาย
พี่พี่บนพี่
เอาเฮ้ย เฮ้ยเชียร์แล้ว
พี่ข้างบนพี่
เชียร์แล้วจูพี่ไปแล้ว ข้างล่างข้างล่างอีกจูข้างล่าง
พี่ ที่ผายแล้วพี่
เฮ้ยสู้ดิสู้ดิอย่าไปกลัว
เออไปกวนพี่
เออ ฮิวอยู่จูจูจู
อืม ไป
ไอ้จู
พี่มันตาย
จะโดดลงไปทำไม
มันล่วงมันล่วงมันดึงมันดึง
มันดึงได้ด้วยเหรอวะ สายมันมี limit ของมันนะเว้ยถ้าแบบผ่านกำแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยสายฮิวมันจะหลุดนะ
อ๋อ
เออแบบเราพยายามยิงยิงคุมโซนไม่ให้มันขึ้นมาเก็บฮิวดีกว่า เอาไปไหนอะ
ได้พี่ได้ เออพี่ยิงอะพี่
เฮ้ยเอาดิเอาดิบวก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 
เอาไปยิงว่าเรา
อุ้ยจูจูเยอะเกินมันเยอะเยอะตัวหลังอะ
พี่มันเยอะที่ผายเลย
พี่ตายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่ตาย
เลย โอ้โห
ตายคนเดียวพอ อุ้ยมันมาเป็นตี้เลย
ฟัง
พี่แม่งมาเป็นตี้เลย
เอ้ยเราไหวทีมเราก็โหดทีมเราโหด
แต่เมื่อกี้เราก็อยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงว่ารอบนี้เพื่อนร่วมร่วมทีมเราตึงอยู่ โอ้โหข้างหลัง
พี่
ไปจูจูจูพี่กันให้พี่บอกให้ยิงยิงยิง
โอ้ยพี่มันดึงผมพี่
จูพี่ถอยแล้วจู พี่โดนหน้าหลังไม่ไหว
พี่ผมตายพี่
กำลังไปกำลังไป
โอ้พี่โคตรเยอะ
โอ้พี่ตายเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งมา What the fuck
เราต้องเราต้องรวมกันไปสู้ว่ะจูแยกกันเราตายแน่ อุ้ยด้านหลังอีก
ว้า อะไรวะเนี่ย ตัวพี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นแหละเห็นไหมเองบอกว่าเองเล่นอะไรมาเยอะนะโอเวอร์บอส
โอ้วอ
เป็นไง
พี่พี่ชิบหายแล้วมัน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 ดิบี อุ้ย พี่ ผมไปนะ
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
ผมผมยิงอยู่พี่ผมยิงอยู่ ผมยิงอยู่ สวยพี่สวย ยิงอยู่พี่
พี่ขึ้นไปอยู่ตามมันอยู่ตามอยู่ อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ข้างล่างเหรอ
ตายตายตายเออกูตาย
เอ้ยเอาเอาเอาไอ้ตัวโล่หน่อย
เฮ้ย overtime
โอเคโอเคโอเค ตายสองตายสอง
พี่โอเคเรายึดได้
เอ้ยพี่โดน ข้างล่างข้างล่างอีกตัว
ไม่เป็นไรพี่รอบหน้ายังมีเราไม่แพ้หรอกในราวสองไงเอารอบนี้รอบนี้ผมเอาจริงนะพี่ผมไม่ติดเล่นแล้ว
โอเค
เอาไม่มีคนเลือกแล้ว
<laughs>
เลือกกูเป็น จี เอ็ม ก็ได้ เอาจี
เอามี
เอ็ม ก็มีคนเลือกคุยเตอร์ อ่ะกูเล่นตัวเริ่มต้นด้วยมาดิมา Let's go Let's go
ตัวเองต้องหลบนะฮิวระเบิดระเบิดปลาเองแรงมาก โอ้โหไอ้เหี้ยข้างหลังกูเต็มเลย
โอ้ยเหี้ยวน่ะ
ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ตายห่า เฮ้ยมีคนช่วยกูเว้ยเอาเหี้ยกูตาย สวยพี่สวยอ้าว
ตายแล้ว เกาะหมดอ่ะกระสุนก็หมด
ตายตาย
โดนล้อหลังโดนล้อหลัง
เฮ้ย สวยพี่อ้าว
ตายคู่ดิ
อ้าว รออะไรอ่ะแม่งยิงคิวเลย
<laughs>
สัตว์
มัน skill มันเป็นปืนใหญ่อ่ะยิงอัดเราโดนคู่เลย โอ้ยจู
โอ้โห
เยอะเกิน
โหโคตรแรงโอ้ยสตันกูด้วย
โอ้โห เฮ้ยทำไมเอ็มมาเกิดกลางฐานมันเลยวะ
ผมโดดลงมา
มันโดนไม่อะไรวะ เฮ้ยรอพี่ด้วยพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่ด้านหลังพี่อยู่ด้านหลัง
มันดึงมันดึง
ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวพี่โอ้โหมันโอ้โหพี่มันยิงดักอ่ะ
ไปดิไปดิไปดิ
โอ้โห
มามาพาแหวกพาแหวก มาเร็วมาเร็วเร็ว
พี่ผมจะตาย
เออ พี่พี่ตายแล้วจู
อ้าว ไอ้เหี้ยมันเก่งจังวะ
<laughs> พี่บอกแล้ว
โปปะเนี่ยผมเล่น Overwatch ผมเล่นดีว่ายังยังเก่งเลยเกมไอ้แบบนี้ทำไมผมจะเล่นไม่ได้วะเกมไอ้แบบนี้ทำไมผมจะเล่นไม่ได้วะ เกมมันยากอะ มันลบทิ้งเลย ลบทิ้งเลย
<laughs>